ท่านสาธุชนวัตรบริษัททั้งหลายสำหับวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่อง่าโหสุดบัณฑิตต่อไปขอย้อนต้นนิดหนึ่งที่พระเจ้าวิเทหยรราชปรมกษัตริย์เห็นกองทัพของพระเจ้าจุนนีพมทัดมาล้อมนักธรรมอาจารย์ทั้งสี่อาจารย์ทั้งสีบ่บอกว่าเป็นกองเกติยศ แล้ว่าโมโหสดแจ้งว่าเป็นกองทัพที่จะมาจับพระองค์ตอนนี้แนวก็มาจบตอนนี้วันนี้ต่อไปเมื่อพระเจ้าเอ่อเดี๋ยก่อนโมโหสดได้ฟังพระราชาข้ามโครนดํำริว่าพระราชานี่ไม่เชื่อเราตั้งแต่ตนเห็นไหม คายแกอยากจะกินยาอ่อนเนี่ยปิยโตชายตีโสโกความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักนี่เพราะรักอีหนูอย่างเดียวในอยากจะได้อีหนูชีวิตจะต้องตายปียโตชายตีพยังภัยอันตรายเกิดจากความรักเห็นไหมเสียใจว่าเวลานี้เราเสียท่าเขา นล่นเราอาจจะตายเพราะนายของความรักที่พระพุทธเจา้าทรงตัดนไม่ผิดเป็นอันว่ามโหสดได้กราบทูลดังนั้นคิดว่าไม่เชื่อเราแต่ต้นเชื่อไอคนปากมากคือไอเท่าสารพัดพิษเสเพรคือเสนกไอเสนกนี่เขาเรียกไอเสเพรเชื่อคนอื่นมากกว่าเราเราจะต้องทรมานพระองค์ต่อไปนี่จะไม่ดีนะลูกหลานที่รัก ถ้าผู้ใหญ่ที่เราเตือนแล้วไม่เชื่อแต่เราหวังการช่วยเหลือแต่ก็ต้องให้รู้สึกตัวตัวโง่ถ้าวิฉะน,นั้นแล้วก็จะคันลงตนตรอภายหลังนี่กราบทูุนว่าข้าแต่พระรมตส์พระเจ้าค่ะพระองค์ทรงประมาทมากเกินไปข้าพระองค์ได้กราบทูลห้ามปรามแล้วว่าแล้วเมื่อก่อนที่จะเสด็จ พระองค์ไม่ได้ยินยอมไม่เชื่อข้าพระบาททรงกับทรงกรวข้าพระพุทธเจ้าบัตรนี้นะแล้วก็บัดนี้นะอาจารย์ทั้งสี่ก็อยู่ที่อยู่ที่ของพระองค์นะอยู่ที่นี่ <c oughs> ของพระองค์ทรงรับสั่งให้อาจารย์ท้งสี่เป็นผู้ที่แสดงความฉลาดรอบขอบ ต่างคนต่างโทษนี้เจ้าขาดีเจ้าขาดไม่เป็นไทยเจ้าขาดหาทางป้องกันพระองค์เถิดไปเจ้าค่ะเอาดีนี่ต้องดัดสันดานคนแก่ที่มีความโง่แต่ว่าก่อนก่อนที่จะดัดสันดานเราเป็นคนชาติเดียวกันเราต้องคิดป้องกันชาติไว้ก่อน ถ้าเราเกลียดคนคนเดียวแล้วปล่อยชาติสลายนั่นหมายที่เราบันไหนด้วยช่วยกันหาทางป้องกันเมื่อเขายังโง่อยู่ก็ต้องสอนให้รู้สำนึกอย่างมโหสถเหมือนกับพู้ใหญ่บ้านกนดีผู้ช่วยพ่อใหญ่บ้านก็ดีกำนันก็ดีานอำเภอก็ดีข้าราชการอำเภอก็ดีผู้ว่าราชการจังหวัดคณะกรรมการจังหวัดเจ้าหน้าที่ในกระทรวงทบวงกรมต่างๆรัฐมนตรีผู้แทน ที่ไม่ดีเราควรจะสั่งจะสอนด้วยลีลายอย่างใดอย่างหนึ่งเวลานี้ข่าวไม่ดีปรากฏแต่ว่าคนดีเขาก็มีมากจัดการกับคนไม่ดีอยู่มากแล้วอย่าสะท้อนใจไปประเทศไทยของเรากำลังก้าวขึ้นแต่ส่วนใหญ่ก้าวขึ้นในลูกหลานที่รักจอยใช้การนำมัตวาวให้มากเราเป็นเนื้อชิ้นเดียวที่เสือสี่ตัวกำลังกัมยายจะกิน แต่ว่าเสือตัวใดบ้างที่จะเข้ามากินก่อนเมื่อเข้ามากินกันแ,แล้วหมายคว่าเสืออีกสามตัวนั่นแหละกําลังจะเข้ามาขยํำด้วยตอนนี้ช่วยกันขยํำแต่ว่าเสือต่อเสือและว่าเสียงต่อเสียงจะต้องประหารรหายกันในเขตประเทศของเราฉะนั้นเช่นแห่งการสงครามโลกมันอาจจะเกิดจากเขตประเทศไทยก็ได้ น้องปู่ใช้คำว่าอาจจะนะไม่ได้รับรองว่ามันจะเกิดแต่ถ้าว่าทาั้งเสือทั้งสิงที่มีความปรดนาชินเนื้อที่เป็นโอชาคือประเทศไทยที่มีทรัพยากรมหาศาลนำขึ้นมาใช้ได้เราจะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ของโลกแต่ว่าสิ่งหลายเหล่านี้ถ้าเราไม่สามารถขี่กัน ยิ่แต่จะหักล้างจะยอมตนเป็นท่ายของต่างชาติเราก็น่าเสียใจคุยกันต่อไปจ้งเนีมีให้ตอนนี้เป็นะโมโหสดบอกว่าถ้าจะแก้ไขแล้วก็ถามท่าอาจารย์นาซีผู้มีความเฉลายก็แล้วกันพี่เจ้าค่ะข้าแต่แล้ว่นก็นตอบตอไปว่าข้าแต่บระมกษัตริย์ ปลาอยากจะกินของสดนะคือเหยื่อที่เบ็ดย่อมไม่รู้จักความตายฉันใดพระองค์ทรงปรารานนาในกามรมนะในกามคุณย่อมไม่ได้ทรงทราบว่าพระราชินีทิดาของพระเจ,จ้นาจุณนีเป็นประดุษสมันเหยื่อพระองค์ราพระองค์นี่เหมือนกับปลา ไม่รู้จักเหี่ยคือความตายของขขอตนฉะนั้นพระเจ้าค่ะข้าแต่พระองค์ผูอจอ้จอมทรชนชาวประชาชนบุรุษอนารยะอนารยะแปลความไม่เจริญนะอนารยะย่อมเป็นเหมือนงูอยู่ในในพกผู้มีปัญญาย่อมไม่ทำไมไม่ตรีกับบุรุษผู้อนารยะ อนารยะเนี่ยคนที่เป็นภัยคือหาความเจริญไม่ได้เพราะว่าการสมาคมกับบรุษผู้อนารยะคือศัตรูก็รังแต่จะนำทุกมาให้ถ้าแต่พ่อผู้จอมนี่ก็ได้ชนบุรุษผู้อนารยะมีศีลเป็นพระโอษฐ์นะมีศีลเป็นพระโสูตรขอโทษอาหม่นะ ถ้าแต่พระผูจ้จอมนี่ก็ได้ชนบุรุษอารยะหมายว่าบุรุษที่ประเสริฐย่อมมีศีลเป็นผู้สูตรหมายความเป็นผู้ทรงศีลนะเพราะสูตรในผู้จำดีนะปกติเป็นผู้มีศีลดูหลานจำไม่ดีนะลูกหลักนะย่อมรู้คุณค่าของไมตรี ผู้มีปัญญาย่อมทำไม,มตรีด้วยบทผู้เป็นอริยะคือคนที่ฉลาดเพราะการสมาคมกับบุคคลผู้เป็นอริยะคือคนฉลาดย่อมนำความสุขมาให้ข้อ,อนี้ก็ตรงกับที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาเสวันาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมังคารวัตมัง คือหนึ่งจงยาคบคนชั่วคนชั่วเป็นเป็นจเป็นปันปนปนใจจัยเกิดความทุกข์สองคบแต่คนดีคนดียาภายเกิดความสุขการบูชาคือการยอมรับนักธิปฏิบัติตามคนดีย่อมเป็นอุดมโม,ะมะคลแต่ว่าพระเจ้าวิเทหราชไปคบเจ้าทราชนสี่คนมายุโยงส่งเสริมซึ่งเป็นคนไร้ปัญญาจึงได้เกิดความทุกข์ขนาดนี้ ว่าต่อไปมาโหสดต่อกราบทูลต่อไปว่าข้าแต่พระราชาพระองค์ไม่รู้กิจอันเป็นมงคลของกษัตริย์ไม่เหมือนอาจารย์เกวัตกับคนอื่นย่อมรู้ความเจริญอันเป็นมงคลของกษัตริย์ข้าพระองค์รู้จักแต่เพียงคันไถแน่ขาอย่างไงนะย้อนใหม่นะ ข้าแต่พระราชาข้าพระองค์ไม่รู้กิจอันเป็นมงคลของษัตริย์นี่มโหสถเขาทำตัวนะไม่เหมือนอาจารย์เกวัตกับคนอื่นอื่นไอ้คนอื่นเหมือนเหมือนกับไอ้ไอ้ไอ้แม่อีสี่คนเนี่ยไอ้เซนกอ่ะไอ้สี่ตัวไม่เหมือนกับอาจารย์เกวัตไม่เหมือนอาจารย์เกวัตกับคนอื่นย่อมรู้ความเจริญอันเป็นมงคลของษัติย์ ข้าพระองค์รู้จักแต่เพียงขันไถเพรเาเป็นลูกชาวนาและกิจการของชาวบ้านเท่านั้นไม่รู้ถั้งกิจของกษัตริย์ข้าพระองค์ตัดสั่งราชบัุตให้สคอข้าพระบาทในะในเวลานั้นที่พระองค์ทรงตัดให้สาคอให้ราชบัลลุตสาคอข้าพระพุทธบ,บาทออกไปเพราะข้าพระพุทธเจ้าพูดไม่เป็นมงคลแก่กษัตริย์พระเจ้าค่ะ แมานี่มันทั้งสอกทั้งเขา่าต้องมัดทุกต้องมัตัวเรากันได้ถึงคราวชกมันต้องชกถึงคราวที่ผู้ใหญ่ดื้อด้านไม่รับการตักเตือนของเด็กไม่เหตุเป็นเกิดขึ้นเราก็ต้องสอนกันแบบนี้ลูกหลานที่รักจำให้ดีนะว่าผู้ครองประเทศผู้รับสนอง เราควรจะรู้ว่าเขาควรจะมีกิจประการใดเมื่อใครไม่ทํากิจอย่างนั้นควรจะสอนให้รู้สํานึกถ้าหนึ่งจังหวัดผู้ว่าราการจังหวัดไม่ดีคนในจังหวัดไม่ดีคนทุกคนในจังหวัดลุกขึ้นในพร้อมกันว่าข้า,าราชการเลวๆอย่างนี้จังหวัดนี้ไม่ต้องการอย่าไปกลัว,วเขาจะใช้กฎหมายเข้ามาบังคับกฎหมายทําอะไรไม่ได้ ว่าเราทุกคนมือเปล่าร้องเรเียงเข้าไปพร้อมกันผู้ใหญ่ที่เหนือกว่าถ้าผู้ใหญ่ที่เหนือกว่าไม่พิจารณาแสดงว่าผู้ใหญ่ที่เหนือกว่าเลวด้วยเป็นต้นของคนเลวยุยงส่งเสร,ริมให้พวกนี้มาทําความเวลวเราใจกายพรพวกนั้นเสียด้วยพมดเรื่องเอากันจริงจริงจังแต่จะไปฆ่าเขานะ่ะ อย่าทําให้มันผิดกฎหมายอย่าทําให้ผิดระเบียบประเพณีอย่าทาผิดศีลธรรมว่ากันตรงไปตรงมาอย่างน้อยที่สุดเขาจะมาเก็บภาษีก่อนบอกฉันไม่ให้เงินของฉันหามาได้ยากถ้าแกยังเอาคนเลวๆมาปกครองในเขตที่ฉันอยู่นี่ฉันไม่ให้ได้ขาดเงินของฉันหามาได้โดยยากฉันจะไปไดยงตัวฉัน จะไปให้คนเลวไปกินไปใช้แล้วมาเป็นนายฉันน่ฉันไม่ต้องการลุกมันขึ้นมาแบบนี้เป็นยังไงแต่ว่ากิจการงานทุกอย่างจงอย่าทําลายอย่าทําลายวัตถุนั่นในทรัพย์สินของเราอย่าหยุดงานที่เราทําเราจะจนเป็นเระเททุกคนรวมตัวกันไม่ยอมรับนับถือว่าข้าราชการคนนั้นเป็นคนที่เราจะต้องการรับใช้ต่อไปเราจะใช้เขาต่อไปให้ ถ้าเขาบอกย้ายบอกย้ายนั้นจะทําความชิบหายกับจังหวัดอื่นให้ไล่ออกไปเสียนเดี๋ยวนี้ที่นั้นฉันทั้งหมดจะไม่ยอมเสียภาษีก่อนจะไม่ยอมรับนับถือคําสั่งเขงาเดกันแม้แต่ประการใดทั้งหมดเราไม่มีอาวุธขยหาเราเป็นขบวไม่ได้เราต้องการขับคนเร็ว คนไหนดีเราไว้คนไหนไม่ดีเราขับสายไล่ส่งไปหมดเรื่องทำเท่านี้ก็พอผู้แทนรัศดรจังหวัดเราไม่ดีร้องดินเข้าไปถึงสภาว่าผู้แทนคนนี้ไม่ดีโกหกชาวบ้านบอกว่าจะมาเป็นผู้แทนนี่มาอยากเป็นรัฐมนตรีจะไ,ไม่เอาค่อยไล่เอาไปเอาคนที่รองลงไปได้คะแนนลงไปขึ้นมาเป็นผู้แทนแทนนี่อย่างนี้ เราทำกันเส้นหน่อยเดียวเดียวเขาก็เขียนใหม่ได้ไอกฎหมายเอากันจริงๆว่ากันทั้งจังหวัดทั้งน,นู็ดเล็ก,ดกแดงไอ้หมดน,นี้ถ้าเราพร้อมใจกันมีความสามัคคีกันขร้การเร็วมันก็ไม่มีผู้แทนเร็วมันก็ไม่มีไอ้ที่ยังมีขัาการเร็วผู้แทนเร็วก็เพราะว่าเราไปติดเหื่ยเขาดิเอาบ้างไม่เอาบ้างบางคนเขาให้กินเหล้าเมา กินเมาเดียวก็ยกนิ้วเขาซแล้วนี่มันเป็นอย่างนี้ไอ้ดีเขาไม่ดีได้เพราะเราสนับสนุนความไม่ดีของเขาเอาก็สักทีมันถึงเวลาแล้วคุยกันต่อไปว่าขอเนชะถ้อยคําที่ฆ่าประบัติ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลน,นั้นทั้งหมดเวลานี้เป็นเรื่องเของอาอดีตไปแล้ว พระพุทธองค์ทรงนึกได้น,น,นึกได้ก็เมื่อพระองค์เสียทรงขับไล่ไสายส่งข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าออกไปแล้วเช่นไหนยะต้องมาแตะถามข้าพระพุทธเจ้าด้วยระพระเจ้าค่ะเวลานี้ก็ควรจะปรึกษาอาจารย์นาสีที่ที่เขาบอกว่าดีนี่พระเจ้าวิเทหราชทรงฟังคำของโมโหสถด,ดังนั้น จีนีคิดว่ามโหสถแสดงโทษที่เราทําไปแล้วเพราะมโหสถรู้แน่ว่าจะมีภัยเกิดขึ้นจนีนีกล่าวทับถมย้ำดีเราเท่ง,งนี้แต่คงไม่ปล่อยให้เราถึงความพินาศแน่นี่ท่านนดีเหมือนกันถ้ากลัก็ตายปล่อยให้ตายไปเลยไอคนโง่แล้วก็แกมหยิงแล้วปล่อยให้ตายไปเลยเขาคงจะหาทางป้องกันมาให้เราแล้วนี่น เราฉลาดฉลาดไม่กันไม่โง,ง่พระราชาโง่ไม่มีแตอาศัยที่อยู่เป็นอยู่ในเรื่องข้อโลก,กีวิสัยไม่ใช่พระอริยะอดโง,ง่ไม่ได้เป็นธรรมดาธรรมดาเขาคงไม่ปล่อยให้ไภัยภัยเกิดขึ้นเราคงป้องกันการป้องกันไภัยไว้แล้วเราต้องอาศัายโมโหสดตลอดไปเพื่อสเมื่อโซดำานินนี้แล้วจึงตัดว่าพ่อโมโหสด พอมหสถบัณฑิตลูกรักบัณฑิตเขาไม่ทิมแทงโทษที่ร่วมมาแล้วได้หอกเนี่ยพดเพราะนะว่าตามธรรมดาบัณฑิตผู้ฉลาดเนี่ยเขาไม่ทิมเขาไม่แทงถึงโทษที่ร่วมมาแล้วได้หอกคือปากกันดอกนะลูกรักนะก็เ,เพราะว่าแต่เจ้ามาทิมแทงเราให้เหมือนกับ มาที่เครื่องที่ผูกเครื่องผูกทิ่มแทงในเหล็กแหลมทำไมล่ะจ๊ะในตาธรรมดาคนที่เขาฉลาดเนี่ยเขาไม่ทิ่มไม่แทงกันเรื่อนีม่มาแล้วมาแล้วเวลานี้ลูกไปทิ่มแทงพ่อเพื่อประโยชน์อะไรกว่าอย่างนั้นโพดอ่อนๆแต่หาเจ้าเห็นนุมบายที่จะทําให้เราพ้นภยัยหรือว่าความสุขสวัสดีจะเพ่มีกับเรา จะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ขอให้พ่อบอกกับเรามาด้วยดีก็แล้วกันอย่ามาที่มาแทงพ่อในเรื่องที่ล่วงแล้วมาเลยลูกรักเห็นใจพ่อเถอะเวลานั้นพ่อกลุมเมาอาจารย์นักสีเขาวันดีพ่อก็นึกวันดีถ้าเกไว้เข้าไปเขาก็ทํา,าทดีพ่อก็นึกวันดีขอโทษให้พ่อเด็กกันแล้วกันนะลูกรักนะนี่ผู้ใหญ่ที่ดีก็ทํา,าทอย่างนี้ ท่านผู้ใหญ่ฟังไว้แล้วก็จำเลยนะจยถทิว่านี่กูเป็นปู่มึงนะกูเป็นพ่อมึงนะกูเกิดก่อนนะมึงอย่ามาสอนกูเย่าค้ดว่าคนทุกคนเนี่ยมันมีทั้งความโง่และความฉลาดอย่าคิดว่าเด็กนะ่ไม่ทันผู้ใหญ่หรือไม่ฉลาดเท่าผู้ใหญ่แต่เด็กก็จงอย่าคิดว่าผู้ใหญ่โง่เสมอไปใช้เหตุใช้ผลเป็นสําคัญ คนทุกคนพระพุทธเจ้ากล่าวว่านิสมะกระนังสยโยใครควรพิจรารณาด้วยปัญญาเอาเหตุเอาผลเอาประวัติศาสตรเข้ามาเทียบซสียก่อนเอาเรื่องราวที่เกิดมาก่อนๆมาเปรียบเทียบแล้วจึงทำอย่างนี้จะปลอดภัยโมหสกราบทูลซ้ำเติมทรมานพระเจ้าวิเทยาราาให้หนักขึ้นไปอีกนี่มันก็เป็นการสมควรว่ากรรมที่มนุษย์ก่อ ถึงจะล่วงเลยไปแล้วก็ไม่อาจจะแก้ไขได้ผู้ใดทำกรรมไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามผู้นั้นจะต้องได้รับผลของกรรมดังนั้นข้าพระองค์จึงไม่สามารถจะปลดเปลื้องพระองค์ให้พ้นไปจากภัยอันตรายได้เข้ามร่องค์โซงทราบด้วยเถิดพระเจ้าค่ะเอาล,ล้วสิแม่ละ มันต้องสอนกันในวิธีเทรมันไม่งั้นไม่รู้สึกตัวจะมีการทนองเสด้วยไปพระเจ้าวิเทราชได้สนับถ้อยคำของมโมโหสถก็ต้องจำนวนตามหลักตามความเป็นจริงยังไม่ตัดว่าอะไรต่อไปประทับนิ่งเฉยจนปัญญาแต่ความจริงถ้าเป็นหลวงปูนะหลวงปู่จะยกมือไหวมโมโหสดมาโมโหสถโลละ พ่อยอมรับผิดในเมื่อพ่อผิดไปแล้วให้ขอลูกแก้วจนให้อภัยกับพ่อได้เถิดนะตอนนี้ท่านพูดไม่ออกมนันตื้นตันใจนี่กล่าวต่อไปท่านอาจารย์เสียนกท่านบอกทีนั้นอาจารย์เสียนกคินว่าจะไม่เป็นการเข้าใจฮะไม่เป็นการเข้าใจเอาว่าอะไรเออหนังสือนี่ละเถอะ อาจารย์เสนนกคิดว่าตอนนี้เอมันยังไงกันแน่เนาะเขาไม่เข้าใจโอสดคงไม่คิดจะช่วยเหลืออย่างไรไว้กับมังถ้ามาราชาก็ทรงเดือดร้อนแล้วก็วุ่นวายถึงกับไม่พูดอะไรตรัสไม่ออกพูดไม่ออกการเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้ถ้ามาโหสถถอนตัวเสร็แล้วก็คงยะ่ถึงความพินายกันแน่หมดไม่มีให้เหลือตายหมด เสนนเจ้จิอออนวอนโมโหสดว่าท่านมโหสถบัณฑิตอันบุรุษที่ไหวเวียนอยู่ในกลางมหาสมุทรเมื่อยังไม่เห็นฝั่งหากได้เครื่องยึดเหนี่ยวขอไปที่รลักได้ในที่ใดเขาก็จะรับความสุขในที่นั้นฉันใดท่านโมโหสดขอท่านจงเป็นที่พึ่งมนักของประชาชา แล้วของพวกขบจ้าทั้งหมดเถิดเพราะท่านเป็นผู้ประเสริฐดีเลิศและยิ่งวยหมายความว่าท่านเป็นผู้ประเสริฐเ,เลิศไปด้วยปัญญายิ่งกว่าพวกขบจ้าขอท่านยอมปลดเรื่องภยัยวิบัติครั้งนี้ได้เถิดไม่คนแบบนี้มันน่าเตะให้ดินเลยเวลาสแสดงความโง่และอดยิง เวลานี้เป็นอย่างนี้มันรอบพับไปดินพับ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 อันนี้ถ้าจะยาไปหน่อยลูกหลานที่รักขอภพยน้งปู่ดีนะเมื่อสมัยหนุ่มๆน้ำปูชอบแบบนี้ถ้าใครมันหญิงยาโสมมโหไพยเกิดขึ้นวีคราวหนึ่งมีคนเข้ามาล้อมจะตีในเรื่องที่ยาถูน้งปูยาถูเขาล้อมตีก็ไอ้คนขอหน้งปูคนหนึ่ง มันไม่ใช่เพื่อนแท้มันไปเที่ยวมันไปเกีเลยกับเขาเขาก็พาพวกมาจะรมตีไอ้เจ้านี้เป็นตัวการมันจะหนีเออเราบอกวกนั้นบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกแกจะตีกับฉันจะจะฆ่าจะฟันมันมันเรื่องมันยากกว่าเดี๋ยวกว่าเดี๋ยวได้สู้กันแต่ขอยแข็งใจใจนบพวกขังนฉันเสียก่อนมันหาเรื่องเดือดร้อนมันแล้วมันจะหนีเพราะว่าจบ ก็ไม้กระบ,บองปีกระบ,บานไอ้คนหาเรื่องปรับกูให้ไม่ยากตีโป้งเดียวเรียบชักไม่ไหวไม่ดิน้นเรียบสงบพายเจ้านี่เรียบร้อยเวลาลงปูก่ก็บอกว่าเอ้าพวกเราถ้าต้องการยาฆ่ากันเชิญเข้ามาได้เราสามคนเธอสิคนแต่ว่าเราต้งสองฝ่ายต่างคนต่างไม่มีเรื่องโกรธกันมาก่อนไอคนที่ไปทําให้เธอโกรธมันสลบไปแล้ว แต่เธอเห็นว่าฉันเป็นมากับเจ้าหนี่แต่ความจริงเจ้าหนี้มันไม่ได้มากไม่ใช่เพื่อนแท้มันไปเกเรกับเขาเธอจะลองโทษพวกเขาเราก็พร้อมรับตอนนั้นทาําไงชักปวยเข้ามาคนอาสองก็บอกสองคนหก็บอกบอกเข้ามาได้เลยเพื่อนรักถ้าอยากจะฆ่าคนที่ไม่มีความผิดเชิญเข้ามาได้จเจ้าสิบคนวางอาวุธยกปืนไหวบอกพร้อมแล้วพอแล้ว ฉันโกรธคนคนเดียวฉันไม่โกรธคุณนะสามคนท้างนั้นเราก็ไม่ทาอันตรายกับท่านก็นเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรามาจับมือกันดีกว่าคุณวางอาวุธฉันนับปืนใส่ก,กระเป๋าปืนนี่วางไม่ได้ไม่จับมือกันเขาชวนกินเหล้าบอกฉันไม่กินไม่เป็นเราไปกินข้าวแกงด้วยกันดีกว่าไปกินกินกาแฟแล้วไปนั่งกินกาแฟคุยกันใน,นที่สุดก็เลยกลายเป็นเพื่อนกัน นี่ไอคนที่มันมันเง่แกมหญิงมันต้องสั่งสอนกันแบบนี้นี่นั่นนั่นรีกแบบแบบสั่งสอนแบบเบาที่สุดตีสลบมาเบาที่สุดเคยสั่งสอนคนไปเมืองผีท่กไรถ้ามันเลวร้ายอันนี้สั่งสอนขนาดเบาๆโป้งเดียวสลบตีเดียวมาตะพดได้เายดีสุดคนที่เขาประกาศเป็นศัตรูก็กลายเป็นเพื่อนและต่อไปก็เป็นเพื่อนที่ดีพร พราะหลวงปู่ไม่กินเหล้าสมัยก่อนหลวงปู่กินเหล้าไม่เป็นกิน,นเล่นการพน,นันไม่เป็นเจ้าชู้ไก่แจ้ก็ไม่เป็นแต่ว่าถ้าเจ้าชู้พอจะได้ผลแน่นอนก็อเอาแน่ไอ้ตอนนี้ไม่หลีกถ้าหลีกไปเขายาหาว่าขาดไม่ตาแต่ลูกหลานเนี่ยเป็นแบบนะคุยกันต่อไปแมห้หอวสดไม่เห็นเสนนกอ่อนข้อลงบ้างแล้วเ <c oughs> จ้าหนี้พูดสั้นทับออกไปว่าแม้เสียงไม่ดีเลย เ <c oughs> ขอโทษนะคอไม่ดีต้องปลูกกับเราไม่ค่้หวัดโมสดไปเห็นเสนกอ่อนข้อลงบ้างแล้วจึงพูดสำทับออกไปว่าอาจารย์เสนกอยากจะเรียกไออาจารย์เสเพรท่านก็ทราบแล้วว่ากรรมที่คนก่อไว้ถึงจะร่วมไปแล้วก็เป็นการแก้ไขอะไรไม่ได้ กรรมย่อมสนองแก่ผู้ก่อกรรมไม่มีใครจะสู้รบก,กับกรรมได้เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะปลดเปลื้องให้พวกท่านและเวลาชายพ้นจากทุกได้ขอท่านอย่าหาทางแก้ไขเอาเองเถิดนี่มันต้องอย่างนี้ <c oughs> <c oughs> ความจริงรจะไรท่านนี้นะพร้อมแก้ไว้แล้วแต่ถึงเวลาพูดเราต้องพูดอย่างนี้ให้มันสำนักตัว นไม่เจ้าวิเทยราชทรงอึดอัดในว่าไทยอย่างยิ่งเมื่อทรงเห็นใครจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวก็ไม่ได้ถ้ามโหสดก็ไม่ยอมที่จะคิดช่วยเหลือจึยงสอนหริว่าเสนกคงยะมีใบอะ,อะไรอะไรที่จะมีประโยชน์อยู่บ้างจึงรับสั่งถามเสนกใกล้เสภเรว่าอาจารย์เสนกหต่ว่าไอ้เสภเ มหาภัยที่กําลังเกิดขึ้นกับเราคราวนี้ท่านคิดด้ว่าเราควรจะทํำยังไงอาจารย์เสนาก็กราบทูลว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าควรเอาไฟเผาเสียทั้งประตูปราสาทนแน่ๆควรเอาไฟเผาเสียตั้งแต่ประตูปราสาทให้พินาศไป หรือไม่ก็พวกเราก็พากันฆ่าพวกเราให้ตายเสียหมดเถ้เอยอะไรย้ำอย่าให้ทันที่พระเจ้าจุลน,นีธรมทัตมาจับพวกเราไปฆ่าเลยพระโตแล้วก็เอาประสาทนั้นเป็นจิตใจการคือเป็นเมนเอาโทพระโตโดนน่าสงสารนะเมื่อพระเจ้าอิเทร่าได้สดับคำกราบทูลเขาเสนกุกไรเสเพรไม่ทรงพอพระไทย ยืนรดัดว่าเสนกท่านจงทำจิตตการเช่นนั้นแก่บุตรัญญาของเจ้าจถือะทำเองสําหรับบุตรัญญาของแก่เขอแล้วก็รับสั่งถามปุกุสสะกามินเทวินตามลําดับปุกุสะก็กราบทูลว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าเราคนที่จะดื่มยาพิเทตายไปเสียก่อนนะ่ยาทันให้ใบเจ้าจุลน,นีพระมท่าไปจับพวกเราเลย นการมิงก็กล่าวทูลว่าขอเดชะพวกเราควรทำอัตตินิบากรรมฆ่าตัวเองตายเจ้าเทวินก็กราบทูลว่าหากโมหสดไม่สามารถช่วยบรายพ้นภยนัยนี้ได้ก็ขอ,ขอได้โปรดสามีรับสั่งให้ทําตามที่อาจารย์เสนนกกราบทูลเธอไปเจ้าค่ะเทวินได้ตัดพ่อต่อไปว่าพวกเราจะลองวิงวอนหโหสถอีกครั้งหนึ่ง หากวาสุไม่สามารถจะปจดเรื่องพวกเราได้พวกก็ขอให้พวกเราทําตามที่อาจารย์เสนากราบทุนไว้ตอนนี้รีบนิดเพร่ะอ,อาจารย์มันเวนลามันเลยไปหน่อยมันหมดเว,าวลาเสนะหลานที่นักก็ต้องขอลานั่นเลยไปนิดขอภัยเจ้าที่ด้วยขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บันรรดาท่นพุทธศาสนิชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี